อ่าสบายดีด้อพี่น้องทุกๆคนวันนี้อ่าข้าะเจ้าสิไปกำะมาเบิมันต้นที่มือนั้นเอามาใส่นะมาใส่ได้สี่เขืนแล้วสี่เขื่นห้ามือแนละ้ววันนี้กำะมาเบิง์ได้ไปเด้ไปลุ้นกันนะสิมี

nó thì rồi rò nữa nè ba nén theo sĩ tuổi nè thế mù sau kê sẽ còn nó nè cô nó nọ thế nào sẽ gì rồi thì mua là cá nọ thế nào phi đó mình có thì rằng bộ lại bên đây thành sắp ham bờ nè chỉ

อย่นะตดนเสียจะนองมาตูวนั่งจ้องมุกปู่ปอบหนอปูโรได้บอกไอ้เจโนอ๋อพี่น้องเด้อใส่กับหนูกับได้ตัวนึงมันหนีมาตายอยู่ทั้งพีดป้าทุกถือได้ตัวใหญ่ น้องเด้อคืนนี้ได้เท่านี้เนาะใส่กับหนูที่สองตัวสามตัวที่สองตัวนะตัวนี้บันแมนนะตัวนี้เอาเอายิงเด้อตัวนี้นะเอาหน้าไม้ยิงเด้อมันโบแมนทึกกับเด้อตัวนี้กับตัวนี้เอาตัวนวายเนี่ยสองตัวนี้ ใส่หน้าไม้ยิงตัวนี้กับตัวนี้ถือกับเด้อคือนี้ได้แต่เท่านี้เนาะอย่าไปอยู่นะมโนตาเอาเป็ดตัวนี้เนาะซะเอาตัวเล็ก cho nó thế thì là gì chỉ tốt tiền ra gì mà dễ tay đó thế tự tưởng mà nó chỉ tạo biết tuổi nó xin ơi biết tua tao cho nó xin thế là tao trời hay gì nữa trời tôi sẽ tuổi nữa lúc nó cọt ta nạt ta chỉ muốn là pe toa toa ton toa heng ek leo toa ko pe pua tai tu ya nata na namo pe pua kwa chai no na hukaha ตัวต่อลูกหาเตือเลยลูกก็หาลันจะชมวนนาเลยທท่านะลูกใจนอร้อยเท่าลูกใจต่อต่อเจียกอเท่าต่อนาจะชวนนอนสนี่นจะนะ